วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะคะ เพราะเป็นทั้งวันธงชัยและวันอธิบดี ใครอยากทำอะไรใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นมงคลกับตัวเอง เริ่มได้เลยค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันศุกร์ แรม สิบสาม ค่ำ เดือน เก้า ปีมะเสง วันนี้นะคะ สีโชคลาภ สีมงคล สีแห่งความสำเร็จ มีดังนี้ค่ะ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว สีส้ม สีแสด สีน้ำตาล หรือสีชมพู ชอบสีไหน อยากได้สีไหน จัดไปเลยค่ะ สำหรับสีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้ สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ หรือว่าลายสก๊อต ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ